สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาถค่ะเนี่ยค่ะถังนี้นะคะถังดำค่ะกล่องดำนะคะ มาชมกันนะคะมาลุ้นกับป้านาถนะคะจะรอดไม่รอด คือ เมื่อวันพฤหัสที่ตลาดไทยใช่ไหมคะ เขามีนัดนะคะแล้วก็มี ลูกค้าคือพ่อค้าแหละค่ะ นะคะที่เขาขายของอยู่ตลาดนัดด้วยกันกับป้านาถนะคะเขายกกล่องมาให้ป้านาถนะคะเขาบอกว่าขอ 2,000 ขอ 2,000 ป้านาถดูแล้วป้านาถบอกว่า 2,000 ป้านาถไปไม่รอดป้านาถขอ 1,500 ได้ไหม เขาก็ต่อรองขอ 1,700 1,800 อะไรประมาณนี้ค่ะ ตามปกติของพ่อค้าเนี่ยค่ะเหรียญ UNC เหรียญคือป้านาถเห็นนะคะเหรียญเยอะเขาเห็นเป็นเหรียญนะคะเขาก็จะเอามาส่งป้านาถเลย คือพ่อค้าในตลาดนัดส่วนมากจะเหมาบ้านมานะคะเนี่ยค่ะเหรียญทั้งนั้นเลยจะเหมาบ้านมาแล้ว พระเขาก็จะแยกไปส่งร้านพระแล้วเหรียญเขาก็จะแยกมาส่งร้านเหรียญนะคะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอามาส่งป้านาถนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่า ป้านาถจะรอดไหมในราคา1,000 กว่าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ มีพยัน ป้านาถไม่รู้จักค่ะแยกไปนะคะ ป้านาถก็จะคัดดูเฉพาะเหรียญ อะไรที่ป้านาถไม่รู้จักนะคะป้านาถก็จะไม่ค่อยยุ่งอะค่ะอย่างเขาเอาอะไรมาขายให้ เอาอะไรมาขายมาส่งให้ที่ดูแล้วว่าเราไม่รู้จักอะไปไม่เป็นอะป้านาถก็ปฏิเสธนะคะไม่ได้รับทั้งหมด อย่างเหรียญเนี่ยไม่ปฏิเสธค่ะรับค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะรอดไหมเอางี้ดีกว่าเทเลยเนาะ เท ให้เทเลยไหมเทเลยดีกว่าหยิบทีละชิ้นเสียเวลาเนาะ ไม่ทันใจเนาะเทเลยดีกว่า เทออกจากกล่องเลย แล้วมาดูกันนะคะ ว่า งานนี้ป้าน่าจะรอดหรือจะร่วง นะคะหมดแล้วในก้นลังไม่มีอะไรก้นถังไม่มีอะไร เก็บถังไปแล้วก็มาชม เหรียญบ้างเข็มกลัดบ้าง อันนี้น่าจะเป็นงาน ของชำร่วย ปี24 มีนา26ค่ะอันนี้จะเป็นฝากล่องอันนี้แน่ นะคะมาชมด้วยกันนะคะ ไม่อย่าเบื่อนะอย่าเบื่อนะเนี่ยค่ะป้านาถมีหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ชมนะคะไม่ต้องเบื่อป้านาถนะอุ้ยนี่ค่ะมี กระบี่ยาว เยอะมากอ่ะแยก เหรียญ แยกเหรียญแยกเข็มกลัด เข็มกลัด พระราชทานเข็มกลัด ค่ะ แยกเข็มแยก เหรียญแยกเข็มกล่องนี้คืออะไร อ๋อรุ่นนี้เองรุ่นนี้ป้านาถยังรู้สึกจะยังมีอยู่ด้วยซ้ำไปมั้งคะน่าจะมี อุ้ยรุ่นนี้สวยค่ะพี่นาง นี่สวยสองกล่องนี้ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนั่นโอ้ไม่ใช่ นี่ค่ะ เป็นมีคู่ค่ะ อันนี้อุ้ยอันนี้จะเป็นเหรียญ มาเปิดกล่องกันดูป้านาก็ไม่ได้ดูนะคะในกล่องว่า มีอะไรบ้าง เพียงแต่ดูคร่าวๆดูคร่าวๆดูรวมๆแล้วก็ตีราคาจ่ายตังค์ให้เขา ป้านาก็บอกว่าป้านาเอาไปป้านาก็เสี่ยงป้านาก็ไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เพราะเข็มกลัดนี้ป้านาไม่รู้ราคาจริงๆค่ะ เข็มกลัดนี้ไม่รู้ราคารู้แต่เหรียญอย่างเดียวอ๋ออันนี้จะเหมือนที่อยู่ในกล่องนี้ ใช่ไหมเหมือนกันเนาะ เหมือนกันค่ะ แกะด้านไหนแกะด้านไหน ดูเขาสวยอะดูงานเนี้ยบอะ ค่ะ ดูงานสวยค่ะงานเนี้ยบ อันนี้น่าจะเป็นของจริงอะค่ะไม่ใช่ของท้าวพระจันทร์ไม่ใช่ ของวัดของ พระเพลิง นี่เลย อันนี้ดูแล้วไม่ค่อย จุฬา เดี๋ยวนี้ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อย ค่ะ มาชมพร้อมๆกับป้านาถนะคะอันนี้น่าจะเป็นจิวเวลรี่เอ้ย สวยจังเลย สวยค่ะ อุ้ยพลังแผ่นดิน โอ้พลังแผ่นดินมีมา3พลังเลย มีอีกไหมไม่มีแล้ว อันนี้ เพียงขอเป็นบล็อกกระสาบทีเหอะ นี่ แต่ก็สวยแหละ สวยมากค่ะสวยไม่กล้าเอามือจับกลัวเสีย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบค่ะเดี๋ยวค่อยวนมาดูรอบหลัง อันนี้แยกก่อน อันนี้ป้านาไม่แน่ใจอย่างนี้นะคะป้านาไม่แน่ใจป้านาคิดว่า ถ้าให้ป้านาตีนะคะป้านา ตีเป็นอ๋อนี่10 บาทเขามาทำ10 เหรียญ10ค่ะเหรียญ10เขาเอามาทำเป็นสามกษัตริย์ค่ะ สวยค่ะแต่อย่างนี้นะคะป้านาตีเป็นทับพระจันทร์อย่างเดียวเป็นงานจิวอย่างเดียวเลยป้านาไม่รู้ดูไม่เป็นนะคะด้วยความที่ดูไม่เป็น ตัวเองดูไม่เป็นตัวเองก็เลยตีเป็นว่าโอ้โหพระเพลิงแล้วก็ ค่ะชมไปนะคะ อ๋อเหรียญอยู่นี่ กลับด้านผิดซะงั้น อันนี้มีแต่ฝาไม่มีเหรียญ ถือไว้นี่คืออะไรอ๋อกาญจนาแล้วนี่กะนี่อ๋อเข็มกลัด ถุงก็คือน่าจะเป็นถุงเข็มกลัดแล้วเหรียญกาญจนาน่าจะเข้าไปอยู่นะคะเนี่ยค่ะเป็นโลโก้เขาเนาะน่าจะเป็นถุงของเขาอย่างนี้ค่ะ โอเคมีอะไรมาด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน ค่ะ ของดีทั้งนั้นแหละค่ะ จะมีนั่งบัลลังก์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทั้งเหรียญนี้ค่ะ12เหรียญโหลหนึ่งพอดีแล้วก็เหรียญ20 บาทแล้วก็เหรียญ10 บาทก็จะเยอะอยู่ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือจะร่วงแต่ก็น่าจะสูสีเนาะ เพราะอย่างกลุ่มเนี้ยป้านาถ ไม่รู้ราคาเลยป้านาถขายไม่เป็นป้านาถจะไม่รู้จักเลยกลุ่มอย่างนี้นะคะฝั่งนี้ ฝั่งนี้อย่างนี้พลังแผ่นดินแล้วก็อย่างนี้อ่ะกลุ่มนี้จะรู้จัก ค่ะ จะพอ ไปได้อยู่พอมีทางไปอะค่ะแต่กลุ่มทางโน้นป้านาถไม่มีทางไปไม่รู้จะไปทางไหนดี ใช่ไหมคะก็จะตีราคาให้เขาไม่ถูกเพราะไปไม่เป็น อย่างเงี้ยค่ะป้านาถจะไม่รู้เขาซื้อขายกันยังไงนะคะไม่รู้ว่าเหรียญของออกมาจากที่ไหนของวัดอะไรอย่างเงี้ยเขามีที่มาเลยค่ะเขาจะเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญ ที่ทำออกมา คือมีที่มาที่ไปหมดค่ะแต่ด้วยความที่เราไม่รู้เฉยๆนะคะสคศ 2543 กรมสามัญศึกษา อันนี้บล็อกกระสาบค่ะอย่างเงี้ยชอบ อ่ะให้ดูใกล้ๆ ให้โพสไปดูใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ เหรียญเหมาตลาดมานะคะเหมาถังค่ะเหมาถังเหรียญเหมาถังมานะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ